นะครับ จะเข้าวังตะไคร้นะครับ น้ำตกวังตะไคร้ ฮันแน่
มีฮันแน่ด้วย
เหมือนทุกคนเดินทางมาไกลครับ เหนื่อยมาก ไอ้โจรใต้ที่ไหนไม่รู้ครับ
เอาผู้ใดถือค่ะนี่บอก
อย่างรอครับ
แต่ยังฝันบ่ดีอยู่เมื่อคืน
ถึงแล้วครับนะครับ
ต่อไปคืออะไรเนี่ย ก็ทำไมเขาดูทรงหล่ออย่างใหญ่วะทำไมผมดูทรงหล่อวะ
จับกล้องหน่อยละ ฮะ
นี่ครับคู่แฝดครับ
ใช่หนูจะเล่นแค่ตรงสะพานนี่แหละค่ะ
ลุงครับ ลุงครับ ห้องน้ำอยู่ตรงไหนครับ
แบงค์20 2ใบแล้วก็เหรียญเลย
ไม่ได้เอาไว้ทอน ไว้ทอนข้างหน้าก็มีทั้งค้าลูก
ไอโก้เดี๋ยว
ชื่อเบอร์โทรครับ ชื่อเดียวเบอร์เดียว
เอาแล้วบ่
ของต่อไป
ชื่อเบอร์โทรชื่อเดียวเบอร์เดียว
อ่ะเอ๊
50 บาทครับรับก่อนนะตอนนี้นะ
ตังอยู่กับเธอนะ
ถ้ารีบแต่ตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเดินไปหน่อยก็โอเค
ป๋ามีคนเข้าไปยังไง
โอ้เยอะนี่ไงนี่ไง
เยอะนะ
มีสาวไหมป่ะ
มีสาวไหมปะ
มีสาวไหม
<laughs>
ไม่
เต่าเอวลอยครับ
หอยรวยเด้
ไม่ใช่เต่าเอวซิ่งนะเต่าเอวลอยครับ
ดูไม่ได้
อ๋ออุปกรณ์เนาะ
เออเห็นไหม มีแนวกินด้วย นี่แหละอันนี้บุญมีเงินน่ะได้กินหมดแหละ คันโมมี่นะ ก็ต้องแดก <laughs> เอาอันเสือแขนยาวโปกรถไว้ดู
เกมตีน้อยครับ แอดไปเลยครับ
นี่
ไอโกถือดิ
อยากรู้ชีวิตเป็นยังไง แอดไปเลยครับ
บอกคือเนาะ
วันนี้จะมาเล่นน้ำ ที่วังตะไคร้ฮันแน่
นี่นะ
เดี๋ยวไปกระโจนคนนี้
โป๊กแตกอีกเด้
โอ้แค่ขี้ดังแล้วครับ
บ้า
ไอ้ซอยยัง
โหบรรยากาศดีมากเลยครับท้องฟ้า
ต้องหอบที่ดีด้วยอ่ะ
สดใส
พูดเละ
ต้นกระดาษกระเด็ดวันนี้กูขี้ได้เบิ้ล
มีตังค์ให้เขาไหมครับคนนี้ <laughs> เสียตังค์ให้เขาไหมครับ
ขอทานไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ซาเล้งครับซาเล้ง กล้องหนาให้ยังไงเนาะ
กล้องหนาต้องอัดต้องไอ้ปิดคลิป แล้วก็เปลี่ยนไหม
มันไม่เข้าใจ
เอากล้องหนาดีกว่า
ปิดดิปิดคลิปเลย
ปิดคลิปแล้วครับ
อยู่กับผม เต๋าชักกระนุด
กับ เกมบ้านสวนครับ
รู้จักไหมครับทีมงานเสือตะกูด
นี่เราจะไปวังตะไคร้กัน
มาพาก่อนไหม ถ้าบามาเยอะแล้วกูอ่ะ
แต่ไม่มีตะไคร้นะครับ
ให้น้ำครับ
ตะไคร้น้ำ
เออไม่มีกาบหรอกกูไว้ เสือพะยาค่ะ
บรรยากาศร่มรื่น
โคตรชอบเลยบรรยากาศแบบนี้คนหน่อยๆอย่างงี้
หูขาดเด้
บ่มาคนหลาย
เดี๋ยวค่อยพี่อาทิตย์
สดครับ
วันนี้จะไปหาสาวข้างหน้า
นี่จะไปหาสาวข้างหน้า
บอกเล่าเดี๋ยวก่อน
บอกได้บอกหยังบอกเลย ได้คนกับเบิ้ง
เขาบอกเล่าเลย
เออบอกหยังบอกไปเลย
เลยจาก500ซับยังดี
เออจัก
อะไรสัก
เดี๋ยว คัน ไอ้ลงคลิปเราถึงกัน1,000ไลค์นะ
ไปพุทธเบิกวะ
เดี๋ยว
จะไปไหน
ให้ปะโก้แก้ผาเต้นเลย
ไปตุ้งตัว ตึงเต้น
บ่
ตัว
คันเฮา คันครบไป ไอ้จักแสนซับนี่เนาะ
แสนซับ
แสนซับแล้วก็จัก50,000ไลค์นี่ก็โอ้โหให้ เดี๋ยว
เฮ้ยเอาหมวกให้มาดิ ฮ้อนมา
เราต้องก้าวพี่ละก้าว
ฮันแน่
นี่ไงห้องน้
ไปนั่งศาลาน่ะนะ
นี่ เด็กที่ของ
เฮ้ย
ำบีบี
เด็กที่ของ
หลุด
ก็นั่งเสาเลย
น้ำมันมีบ่ครับ
นี่ฝนตกแดง
ผมไม่ได้หัวนี่
บอกไปได้ฝนตกบุกแห้งน้ำบ่มี
ตกจนห้องกูทะลุเลยอย่างเงี้ยรั่วสองรูเลย
เออห้องคอยก็รั่ว
ห้องเราไม่เห็นเรือเลยมีแต่น้ำตก
เฮ้ยบักคำหน่อยว่ะ
ทำไมน้ำมันไหลลงวะ
น้ำไหลเลยว่ะ
ก็ทำนาปังหรือเปล่า
เออน้ำอะไรไปนั่งหมึงเก่าดีกว่า ชิว
ไหล
ๆจะเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยมันต้องปวดแขนสิตัวนี่
ต้องตั้งกล้องเอ๊ะ
เออ
ใช่ครับ คิด
คือมาจากคำว่าสร้างอีกแค่
มองไหน มองใต้สะพานกองดูไหม
เก้าเขาคนบอก
กระเทือนนะ
คนสิเล่นเลยยังจะไปเหมือนเก่าอยู่
ไปไหน
เรื่องเหลว
อันนี้ได้ห้าไป
โอเคนะ
ใต้สะพานป่ะ
ใต้สะพานใต้สะพานดีกว่า
นั่งใต้สะพาน
เออ
เออ
เขาไม่เอาลงไปแล้วเลยแบบเดียว นี่นั่งนี่เลย
นั่งหุ้มไหมก็ได้หุ่น ฟังผม
ตัวบันไดก็ได้
เอาไปนั่งห่มไม้ฟังคุณก็ได้
ตัวบันไดก็ได้ไป จะมองนั่งเดี๋ยวฮะ
คุณแล้วปะ ปะ
ไปซื้อแม่ยาง
ทำไมเลย
ห้องยาง
ทำไมเลย
นู่น
ว่านั่งหม้องเก่ามันสิชิลๆกว่าเดะ
อ๋อไอ้โกให้หนังค่ะ
มึงเฮ็ดอิหยัง มึงเฮ็ดอิหยังโกะ
ทำแปลกแล้วมึงอะ
ลื่นไหลลงไปนั่นค่ะเด้อ
ทำอะไรกันน่ะ มันยังไม่รู้มันยังไม่รู้ เก็บกันแล้วครับ
เป็นเนื้อละ
หน้ากระแทกหินตัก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 เลยสัตว์ โอ้โห แม่งโหนกแก้มเกือบแตกอ่ะ
ไงครับ น้ำเย็นสดชื่นไหม
เย็นสดชื่นนะครับนี่แหละ คุณต้องมาลองเล่นดู
สเก็ตตรงนี้นะครับ เป็นรอยแดง
ได้รับบาดแผลเล็กน้อย
หน้ากระแทกหินทัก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 เลย
กินน้ำปืนมึงกินเลย
แม่นปะ
เป็นไงครับ ประสบการณ์ครั้งแรก
ไม่เป็นไร จิ๊ด
เอามา
ก็ธรรมดาเด้เพราะว่าผมไม่รู้จักทางไง
เป็นไงครับปวดดากไหมครับ ประสบการณ์ขับรถไกลๆครั้งแรกปวดดากไหม
เรียกว่าจะปวดดากเถอะ สิลับ
เพราะว่าผมไม่รู้จักทางไงครับ
เป็นไงครับ
นอนแล้วครับง่วงนอน
ไอ้สัตว์หลับทุกงานไอ้เหี้ยมึงเออ
รับอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอากระเป๋าหนุนหัวไอ้สัตว์
เป็นไงโอเค
จะได้
เอ้ไปจอดรถดีๆดิที่ถ่ายรูป
ตัวนี้ก็เท่ดี
เทผู้เดียวแล้วเจ้า